สวัสดีครับ วันนี้สหายเท่าก็มาต่อกัน Ep ที่ สองนะครับในการรีวิวทางเดินเข้าไปน้ำตกผาน้ำหยด อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับ ไปรับชมกันต่อครับ ลุย
นี่น่าจะเป็นลำห้วยที่ห้านะครับ นี่ลำห้วยที่ห้า โอ้แต่ก็ยังมี ก้อนหินให้เรา ได้ไต่ไปครับนี่ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ยังไม่เปียกครับ โอ้ผีเสื้อ แล้วก็ไต่ขึ้นเขาไปหน่อย นี่ครับเรามาเจอป้ายห้าร้อยเมตรแล้วครับ อีกห้าร้อยเมตรถึงครับ โอ้โห ชิวๆครับยังชิวๆครับ อาจจะได้ยินเสียงหายใจหน่อยนะครับ <laughs> แต่ข้างในเย็นครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วครับสิบสี่นาทีกว่า โอเคครับ ระบบหายใจตัวเองยังดีครับ ก็เอาตรงๆครับไม่ยังไม่มีความรู้สึกเหนื่อยอะไรครับ ยังเดินเข้าไปได้เรื่อยๆครับ แต่อาจจะมีเสียงหายใจรุนแรงสักนิดนึงครับ โอ้โหแต่เดินมันจริง โอ้โหสองข้างทาง เรา เราได้ยินเสียง ลำธารมาอีกแล้วครับ น่าจะเป็นจุดที่หกหรือเปล่าครับ ที่เราจะผ่าน ยังไม่ถึงครับ โอเค เสียงลำธารครับ โอ้งดงามครับ นี่ครับ ห้วยที่หกหรือเปล่าครับนี่ จะเปียกหรือเปล่าครับโอ้โหครับลำห้วยนี่ยาวครับแต่ก้อนหินมีวางไปเรื่อยนะครับ มีหนึ่งจุด แล้วก็ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค รองเท้ายังไม่เปียกครับ แต่ว่าช่วงเวลาเดินต้องเดินดีๆนะครับอาจจะลื่นได้ แต่ว่าเผอิญผมเก่งครับ เลยไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ สิบห้า สิบหกนาทีแล้วในการเดิน เราก็ยังไม่เจอป้ายบอกครับว่าเหลือกี่ร้อยเมตร แต่ว่าเจอหรือเปล่าเราก็ ยังไม่มั่นใจครับ อาจจะเดินเลยมาแล้วก็ได้ โอ้ชันหน่อยครับ ชันนิดนึง เย็นสดชื่นจริงครับ เรียกว่า เย็นสบายปลอด แล้วก็มีเสียงลำธารกล่อมเป็นระยะระยะครับ เอาละครับ จุดนี้เราก็ เดินลงไป โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะเดิน ผ่าน ลัดเลาะริมลำธารไปเรื่อยๆครับริมลำธารครับเหนื่อยจนพูดผิดเลยเลยครับนี่ อะไรครับนี่ สิบแปดนาทีครับในการเดิน เดินเร็วไหม ก็เร็วครับ โอ้ ผีเสื้อเต็มเลยครับ โอ้โห งดงามครับ ทางเดิน เด็กๆเดินสบายครับอันนี้แบบนี้เด็กๆเดินชิวๆครับน้องๆพี่แนะนำเลยครับ ให้มา ดื่มด่ำกับธรรมชาติน้ำตกผาน้ำหยดครับ แต่ว่าขยะทุกชิ้นในมือท่าน นำกลับบ้านด้วยนะครับ โอเค ยังไม่ถึงครับ อ๋อ เราเจอป้ายแล้วครับอีกสามร้อยเมตร โอ้ อีกสามร้อยเมตรแต่ว่า น่าจะเป็นเส้นทางที่ เดินลัดเลาะตามริมห้วยนะครับ โอ้ ว้าว แต่ผมว่าใกล้ถึงแล้วล่ะครับ ก็จุดนี้ เป็นก้อนหินครับ ก็เจ้าหน้าที่เอาเชือกมาผูกไว้ครับ เอาไว้ให้เราดึง ก็ผ่านมาด้วยดีครับ โอเคเลยครับเส้นทาง โอ้ ก็มียากอยู่ ช่วงก่อนถึงครับว่าต้องเดิน ไต่ก้อนหินไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เดินก้อนหิน สวยงามครับ แต่ก้อนหินเป็นบันไดครับ โอ้ น้ำเยอะแน่นอนครับ โอ้ ใสมากครับไปไงดีอ๋อไปทางนี้ครับ โอ้ ผ่านกี่ลำห้วยแล้วไม่รู้ครับยังไม่เปียก ยังไม่เปียกนะครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับเป็นก้อนหิน เราก็ต้องเดินผ่านลำธารไปครับ เดินผ่านลำธารไปเรื่อยๆครับ โอ้ ก็มีลูกศรบอกครับตามก้อนหิน ว่าให้เราเดินมาทางนี้จุดนี้ครับเนี่ย นี่ ว้าว โอ้ ไปกันต่อครับลุยกันต่อ ใกล้ถึงแล้วนะครับ เอาครับ จะผ่านโซนก้อนหิน ก็น่าจะเป็น ทาง ริม ต่อครับ เมื่อผ่านแมกไม้ก้อนใหญ่ โอ้ แต่งดงามจริงครับเส้นทางดูว่า ว้าว มาถึงณจุดนี้ ฟ้าว เจอ นักท่องเที่ยวอยู่หนึ่งกลุ่มครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ไม่ไกลแล้วครับ
ไป ครับผม <laughs> เดินมายี่สิบสองนาทีแล้วครับ ไป นี่ครับ ป้ายบอกอีกสองร้อยเมตร โอ้ นี่ครับให้ดูก้อนหินนะครับ งดงามจริงครับ ทางเดินจะมียากอยู่ช่วงนี้ครับแต่ก็ไม่ยากครับมันมันเป็นก้อนหินครับ แต่ก็เดิน ง่ายๆครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ลูกศรสีแดงบอกอยู่เรื่อยทางครับ นี่ครับ ก็ รองเท้ายังไม่เปียกนะครับ ชิวๆครับ แต่เหงื่อท่วมแล้วครับตอนนี้ นี่แบบไม่หยุดพักกันเลยนะครับ จุดนี้ก็ ข้าม รอดนะครับดูครับเถาวัลย์ต้นไม้ ว้าว อ่าแล้วครับ เห็นน้ำตกมาลำไรแล้วครับ ตอนนี้เราเดินมาได้ ยี่สิบเกือบยี่สิบสี่นาทีครับ ว้าว สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ
ตามอยู่ตามอยู่
ครับครับครับวันนี้มาน้ำตกนะครับมารีวิวทางเดินเข้า ว่าโอ้โหนี่ครับถึงแล้วครับใช้เวลาแล้วมาเจอ เอฟ ซี พอดีครับ
<laughs> ผมก็กลุ่มตากล้องท่ายาง
โอ้ โอ
มากันสี่ท่าน
้ ครับผม
ก็มาหมด
โอ้
นะนั่นมาแต่เช้าแล้ว
โอ้งดงามงดงามครับ
ครับผม งดงามวันนี้น้ำวันนี้สวยมากเลย
นะครับวันนี้ใช้เวลาเดินไปทั้งหมดยี่สิบห้านาทีพอดีครับ
สุดยอด